สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้ครับก็มีโปรแกรมฟุตบอลลงเตะกันหลายรายการเหมือนเช่นเดิมนะครับ แต่ผมจะคัด 3 ทีมนะครับที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากกัน จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ คู่แรกครับ ให้ทุกคนนะครับเชียร์ไปที่ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามาดริดมีโปรแกรมจะเล่นในบ้านที่เบอร์นาบิวนะครับ รับการมาเยือนทีมอย่างโอซาซูน่านะครับ คู่นี้นะครับทางฝั่งของมาดริดนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจนะครับ เพราะเกมล่าสุดบุกไปชนะบาร์เซโลนาได้ 2-1 นักเตะอย่างวินิซิอุสจูเนียร์รวมไปถึงคาริมเบนเซม่ากำลังอยู่ในช่วงของ top form นะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังนะครับทีมอย่างโอซาซูน่าผลงานจะดีก็ตามนะครับ4เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้กับใครมาเลยนะครับแต่ว่าด้วยสถิติที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากันนะครับในการเล่นที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวปรากฏว่า 12 เกมหลังสุดนะครับทุกรายการที่ลงเล่นเรอัลมาดริดสามารถชนะโอซาซูน่าได้ 12 เกมรวดเลยนะครับที่เบอร์นาบิวนะครับแล้วก็ใน 12 เกมที่ว่านี้นะครับมีถึง 11 เกมด้วยกันนะครับที่มาดริดยิงชนะโอซาซูน่ามากกว่า 2 ประตูขึ้นไปนะครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นณนาทีนี้ดูจากสถิติที่บ่งบอกเอาไว้นะครับก็เชื่อว่ามาดริดไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับเกมนี้น่าจะชนะแล้วน่าจะยิงมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปด้วยนะครับเชียร์มาดริดไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ครับให้เชียร์ไปที่ทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะครับอินเตอร์มิลานมีโปรแกรมบุกไปเยือนเอมโปลีครับอินเตอร์มิลานครับพวกเขาไม่ชนะในเกมลีกมา 2 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับเกมนัดล่าสุดจริงๆผลงานดีด้วยนะครับในการเจอกับยูเว่นำมาจนกระทั่งจะจบเกมอยู่แล้วนะครับแต่ไปเสียจุดโทษในช่วงท้ายเกมทำให้พวกเขาเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้ครับสถิติที่น่าสนใจบ่งบอกเอาไว้นะครับว่าอินเตอร์มิลานครับในการเจอกับเอมโปลี7 นัดหลังสุดทุกรายการครับอินเตอร์ชนะไปทั้ง 7 เกมรวดเลยครับแล้วการบุกไปเยือนเอมโปลีนะครับที่บ้านของเอมโปลีปรากฏว่าอินเตอร์นะครับเก็บนะครับ clean sheet ได้ทั้ง 7 นัดเลยนะครับดังนั้นดูจากสถิติดูจากความต้องการ 3 แต้มในเกมนัดนี้ของอินเตอร์แล้วนะครับเกมนี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับใส่อินเตอร์มิลานไปได้เลยครับ คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เชียร์ไปที่ทีมอย่างโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่นะครับจะมีโปรแกรมนะครับบุกไปเยือนกายารีนะครับคู่นี้ครับโรม่านี่ไม่ชนะในเกมลีกในนัดเยือนมา 3 นัดติดต่อกันนะครับดังนั้นเกมนี้ก็น่าจะถึงเวลาสำหรับพวกเขาสักทีหนึ่งนะครับและก็ทีมอย่างกายารีครับผลงานในช่วงหลังในการเล่นเกมเซเรียนะครับ12 เกมหลังสุดก็ถือว่าชนะได้เพียงแค่เกมเดียวดังนั้นนะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับโรม่าที่พวกเขาน่าจะบุกมาชนะคู่แข่งได้สักทีหนึ่งนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเชียร์ทางโรม่าไปได้เลยนะครับถ้ากับว่า 3 ทีมในวันนี้นะครับที่อยากจะฝากกันนะครับก็มีเรอัลมาดริดครับอินเตอร์มิลานและก็โรม่านะครับขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปในวันนี้นะครับทุกคนโชคดีทุกๆท่านนะครับและก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง YouTube โฟนตุง Channel นะครับกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้สวัสดีครับ